คำว่าโอกาสเนี่ยหน้าที่การงานมันไม่ได้มีสำหรับทุกๆคนนะครับ แต่โอกาสในการทำบุญเนี่ยมันมีให้กับทุกๆคนเลย อย่าลืมที่จะทำบุญให้กับโอกาสที่เรามีนะครับ การทำบุญเนี่ยไม่ได้ไปทำที่วัดเสมอไป อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็คือการทำบุญกับผู้ที่ให้โอกาสให้เราทำบุญกับตัวท่านนะครับ หลายหลายคนละเลยโอกาสที่จะทำความดีให้กับตัวเอง เพราะอะไรนั่นเหรอ มองเห็นโอกาสเล็กๆน้อยๆ มันไม่มีค่า เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวก็ทำได้ การให้โอกาสของคนเนี่ยมันคือการที่ให้ความรู้ ให้ความเจริญเติบโต แม้กระทั่งให้บุญบารมีนะครับ และบุญบารมีมีอย่างมาก เมื่อผู้มีพระคุณให้โอกาส และผู้ที่ได้รับโอกาสได้ตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ อย่าลืมที่จะมองคนข้างหลัง อย่าลืมที่จะหวังว่าจะได้โอกาสและรับโอกาสนั้นเพื่อจะตอบแทนบุญคุณ ในสิ่งที่เคยทำมา ในสิ่งที่เคยได้รับมา งานนี้มีแต่บุญนะครับ บุญเล็กๆน้อยๆที่จะได้ ก็คงเพียรทำไป สิ่งเล็กๆน้อยๆค่อยๆสะสมไป แก่ผู้สูงวัยอย่างเนี้ยไม่มีเวลามากนัก แต่ก็พร้อมจะให้โอกาสเพื่อจะทดแทนบุญคุณนะครับ งานเนี้ยแม่ 94 ก็เดินกระย่องกระแย่งแล้ว ก็เข้ามาตัดผมให้ วันนี้มีสองงาน งานแรกก็คือการทำน้ำหมัก งานที่สองก็คืองานนี้แหละ เขาโทรออกไปบอกว่าให้เข้ามาตัดผมให้ ก็เข้ามาแบบนี้แหละ ถือว่าเขาให้โอกาสเราทำบุญ ตอบแทนบุญคุณกับเขาแล้วนา งานนี้บุญหรือไม่บุญไม่รู้ รู้แต่ที่แน่ๆ คือได้เห็นเขาสบายขึ้น เมื่อเห็นเขาสบาย เราก็สบายใจด้วย งานเนี้ยก็กระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าอายุเยอะ เขาต้องใช้ไม้เท้าแบบเนี้ยนะ ใช้ walker เขาบอกว่ามันหนักยกไม่ขึ้น เพราะว่า walker เนี่ยมันจะสูงกว่าตัวเขา เขาก็ใช้ไม้เท้า แล้วก็ถือครึ่งไม้เท้าแบบนี้เห็นไหม ไม่ได้ถือปลายไม้เท้านะ เพราะหลังแกค่อม เวลาแกเดินก็ต้องเดินกระย่องกระแย่งเนี่ย บ้านมันก็สูงสูงต่ำต่ำอย่างนี้นั่นแหละ ก็คนอายุเยอะแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าจะทำอะไรคล่องแคล่วเหมือนอย่างเราเนี่ย ก็คงเป็นไปไม่ได้ งานเนี้ยก็อยู่กันไปยาวๆนะครับ รอฟาร์ม